สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของครูแอนชี่ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ครูแอนชี่พาเพื่อนๆค่ะ มาสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิกันค่ะ ณวัดนางนองราชวรวิหารค่ะ ตอนนี้เรามาถึงวัดแล้วนะคะ เข้าไปในอุโบสถกันเลยค่ะ วัดนะคะจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ ถึงหกโมงเย็น ขึ้นไปเลยค่ะ ข้างบนนะคะจะเป็นพระพุทธมหาจักรพรรดิที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะ และได้รับการบูรณะค่ะ ในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะอธิษฐานนะคะ สวดมนต์แล้วก็ฝากนะคะ อธิษฐานบุญแผ่บุญจากบารมีของท่านเนี่ยมายังตัวเราแล้วแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุเลยนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากราบค่ะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวกันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ แล้วก็ขออุทิศบุญนะคะ ที่ได้สวดมนต์นี้ให้กับพระองค์ท่านเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทำบุญค่ะ